ตลาดแข่งขันในธุรกิจการศึกษาเนี่ย เยอะ
ครับ
พอเยอะปุ๊บเนี่ยมันจะมีเรื่องของคุณภาพตามมาแล้ว อย่างบางที่เนี่ยปริญญาโทห้องหนึ่งเป็นร้อย เพราะตอนนี้ธุรกิจที่กำลังเบ่งบานเลยธุรกิจมือปืนรับจ้างทำวิทยานิพนธ์
วิทยานิพนธ์
แม้กระทั่ง thesis แม้กระตั้งแต่ระดับชั้น
ตรีโทเอก
ถูกต้องค่ะ
จริงๆ
ร้านเขาร้านใหญ่
ขายเพียงไข่เจียว
รับทรัพย์ทุกวัน
และรับรางวัล
เขาสอนนักเรียน
เปิดเป็นโรงเรียนโรงเรียนสอนการเจียวไข่
แค่เพียงน้ำมันวางลงบนเตารอไฟให้ร้อน
ฉันต้องรับมาปริญญาทางไข่เจียว
วางลงบนเตารอไฟให้ร้อน
แม้สิ่งนั้นจะนิดเดียว
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ได้เวลาคุยความจริงผ่านงานวิจัยดีๆกับ วาไรตี้ thesis ครับ วันนี้เป็นตอนต่อเนื่องจากตอนที่แล้วนะครับ เราคุยในเรื่องของระบบการศึกษาที่ลงไปศึกษาถึงผลตอบแทนของสถาบันอุดมศึกษาของรัฐกับเอกชน เปรียบเทียบกับคุณภาพของการผลิตบัณฑิตออกมานะครับ สิ่งที่เราคุยในตอนที่แล้วพอได้เห็นภาพแล้วนะครับ ว่าสถาบันอุดมศึกษาของรัฐกับเอกชนนั้น ไม่แตกต่างเรื่องของคุณภาพของการศึกษา ซึ่งใช้มาตรฐานของกระทรวงศึกษาในการวัดนะครับ วัดออกมาแล้วไม่มีความแตกต่าง แต่อาจจะแตกต่างด้วยต้นทุนและก็การผลิต ต้นทุนในการผลิตบัณฑิตนั้นออกมาครับผมอยู่กับงานวิจัยของดร.เฉลิมพรเย็นเยื่อนะครับการศึกษาเปรียบเทียบต้นทุนและผลตอบแทนจากการลงทุนการศึกษาและคุณภาพการศึกษาระหว่างสถาบันศึกษาของรัฐและเอกชนครับ ดร.เฉลิมพรอยู่ผมวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อีกทีนึงครับผม
สวัสดีครับอีกครั้งครับ
อยากให้อาจารย์ลงรายละเอียดเลย
ค่ะ
ข้อมูลที่ไม่ได้มาจะมีบทสรุปออกมาเนี่ย
ค่ะ
ลงไปหาข้อมูลยังไง
ค่ะ
เก็บข้อมูลยังไงใช้เครื่องมืออะไรในการวิเคราะห์
ค่ะ
ครับ
จนเป็นข้อมูลแบบนี้ออกมา
ค่ะ เราก็เก็บข้อมูลจากกลุ่มตัวอย่างซึ่งเป็นมหาวิทยาลัยของรัฐกับของเอกชนนะคะส่วนของรัฐเนี่ยมีทั้งหมด7สถาบันนะคะก็จะยกตัวอย่างจุฬาธรรมศาสตร์แต่ว่าอย่างไรก็ตามในวิทยาเขตข้างนอกเขตกรุงเทพมหานครเนี่ย
ครับ ครับ
ไม่นับค่ะไม่ได้เอามาเก็บเราเก็บเฉพาะในกรุงเทพเท่านั้นซึ่งตรงนี้ก็จะเป็นข้อจำกัดของงานวิจัยอันนี้ด้วยเพราะว่ามันก็จะมีหลายๆสถาบันที่อยู่นอกเขตกรุงเทพ
อืม ครับ
ครับ
อืมครับ
นะแต่เขาก็ยังมีการดำเนินการลงทุนของเขาเหมือนกันแล้วก็ในส่วนของเอกชนเนี่ยมีทั้งหมด12สถาบันค่ะ
อืม
ก็มีกรุงเทพธุรกิจบัณฑิตมหานครส่วนวิธีเก็บข้อมูลเนี่ยมันจะมีเป็นแบบสอบถามแบบเก็บข้อมูลเกี่ยวกับ
ครับ
เชิงปริมาณ
ทาง ใช่ค่ะ
อืม
ครับ
ก็เป็นแบบแต่ว่าของเราเป็นเก็บตัวเลข
ครับ
ครับ
งบประมาณเนี่ยเก็บยากอย่างที่เรียนเมื่อคราวที่แล้วอะค่ะเพราะว่า
ครับ
ของเอกชนก็จะมีความระมัดระวังในการที่จะให้ข้อมูลเกี่ยวกับงบดำเนินการงบลงทุนโดยเฉพาะงบที่เป็นเงินเดือนเนี่ย
ครับ
จะมีปัญหามากตอน
ค่อนข้างเป็นความลับ
ใช่ค่ะ <laughs> ความลับเลยทีเดียวและอย่างหนึ่งที่ไปเก็บมาเนี่ยปรากฏว่าแต่ละสถาบันเนี่ย
ครับ
เลขที่ให้มาจำนวนตัวเลขที่ให้มาโดยเฉพาะในส่วนของเอกชนเนี่ยจำนวนเลขที่ให้มาไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเงินเดือนไม่ว่าจะเป็นงบของลงทุนกับตัวเลขที่เขาส่งไปที่สกอ.อะค่ะ
อืม
ส่งในแบบรายงานประกันคุณภาพการศึกษาเนี่ยจะต้องมีส่งไม่
ครับ
อืม
ตรงกัน
อืม
อืม
นะคะ ตรงนี้
ตัวไหนจะสูงกว่ากันครับ
ตัวที่ส่ง กับตัวเองอะค่ะส่ง
ครับ คือเป็นข้อมูลจริงๆว่ากันอย่างนั้น
เรียกเก็บ ใช่ค่ะใช่ค่ะใช่ค่ะ
จะเป็นตัวเลขที่สูงกว่า
จะสูงกว่าบางรายการนะคะบางรายการแต่งบลงทุนบางรายการก็จะน้อยกว่าที่จะส่งที่สกอ.อะค่ะ
อืม ครับ
ครับทำไมจึงไม่ตรงกันนะฮะทำไมจึงมีตัวเลขที่ไม่ตรงกัน
ครับ
คือเอกชนนะคะด้วยการที่ดำเนินการในระบบธุรกิจ
ครับ
ครับ
อาจจะต้องมีการทำบัญชีงบประมาณที่ต้องมีเรื่องของภาษี
บางอย่างอะไร
อืม
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
นะครับเท่านั้นเอง
ครับอาจารย์ที่อาจารย์บอกว่าผลตอบแทนของบุคลากรในภาครัฐ
ค่ะ
สูงกว่าเอกชนคำว่าสูงกว่ามันสูงขนาดไหน ถ้าเปรียบเทียบกันในเลเวลหรือว่าระดับของการทำงานที่ลักษณะของผลงานออกมาคล้ายคลึงกัน
ค่ะ สูงกว่าในส่วนของจริงๆเรามีตัวเลขไว้ค่ะพอดี
ครับ
จะสูงกว่าในส่วนของงบดำเนินการในส่วนของสวัสดิการด้วยความที่เป็นของภาครัฐนะคะก็จะมีในส่วนที่จะต้องให้สวัสดิการกับบุคลากรทางการศึกษา
อืม ครับ ครับ
มีงบวิจัยงบต่างๆซึ่งบางทีของเอกชนก็ตั้งไว้แต่ว่าอัตราส่วนเนี่ยไม่เท่ากัน
อืม อืม
ครับ
อืม
แต่ในขณะเดียวกันเอกชนก็มีความพยายามในการที่จะผลักดันให้บุคลากรเนี่ยได้ตำแห
อืม
น่งทางวิชาการ
ครับ ครับ
ครับ
แต่นั่นหมายถึงว่าจะต้องมีค่าใช้จ่ายเกิดขึ้น
อืม
ครับ
ซึ่งก็จะต้องเป็นการเพิ่มต้นทุนให้กับมหาลัยด้วย
ครับ
มันก็เลย
แต่ค่าตำแหน่งวิชาการเนี่ยจะเท่ากันอยู่แล้วถูกไหมฮะเอกชนกับ รัฐ
น่าจะเท่ากันค่ะน่าจะเท่ากัน
เท่ากัน นะครับ
ครับอาจารย์ผลของการศึกษา
ค่ะ ค่ะ
ตรงนี้เอาไปใช้ประโยชน์อย่างไรยังไงบ้าง
ค่ะ ก็ เอาไปใช้ในการ เรารู้อยู่แล้วว่าในแต่ละกลุ่มคณะเนี่ยมีค่าใช้จ่ายส่วนกลางที่แตกต่างกัน
อืม
ถ้าความสามารถในการจัดสรรทรัพยากรเอามาใช้ร่วมกันกลุ่มคณะมนุษยศาสตร์กลุ่มคณะวิทยาศาสตร์กลุ่มคณะสุขภาพ
อืม
มาใช้อะไรร่วมกันได้เนี่ยมันก็จะทำให้ลดต้นทุนของแต่ละส่วนไป
ครับ
แต่ด้วยความที่แต่ละคณะก็จะต้องการที่จะบริหารตัวเอง
ครับ
อืม
มีอะไรที่เป็นของตัวเองก็เลยบางทีการใช้ทรัพยากรตรงนี้เนี่ยมันก็เลยเท่ากับเป็นการเพิ่มต้นทุนให้กับแต่ละกลุ่มคณะออกไป
ครับ อืม
แล้วก็2ในส่วนที่ พอเรารู้แล้วว่าผลตอบแทนทางการศึกษาของเราเนี่ย คิดออกมาเป็นค่า ROI เนี่ยมันยังน้อยอยู่
อืม
ครับ
นะฮะแต่อย่างไรก็ตามตรงนี้มันยังไม่ได้รวมค่าเสียโอกาสในการที่คุณมาเรียนแต่คุณขาดโอกาสที่จะไปทำงานหารายได้อะค่ะมันก็เลย
ครับ อืม อืม
ครับ
ยังไม่ได้รวมตรงนี้เข้าไปก็เลยทำให้ มันเป็นหัวข้อวิจัยที่สนใจที่จะทำต่อไปด้วยอะค่ะ
ครับ
ค่ะ
อืมครับอาจารย์ตรงนี้ทำให้เห็นภาพต่อไปของการบริหารจัดการของสถาบันเอกชนไหมว่าต่อไปเนี่ยจะต้องมา convergence ต้องมารวมกลุ่มกัน
ค่ะ
ในบางต้นทุนที่ต้องเอามารวมกัน
ใช่
ทิศทางมันจะเป็นอย่างนี้ไหม
น่าจะต้องเป็นอย่างนี้ค่ะทั้งในส่วนของรัฐเองก็เหมือนกัน
อืม
ในส่วนของรัฐเนี่ยถ้าเกิดเข้าไปแต่อย่างนี้ค่ะมันจะมีข้อจำกัดอยู่อีกนิดนึงตรงส่วนของตัวบ่งชี้ทางด้านประกันคุณภาพเนี่ย เขาก็จะบอกอีกว่า ของคณะเนี่ยมีทรัพยากรเพื่อที่ให้นักศึกษาเนี่ย
อืม
ครับเช่นข้อมูลฐานข้อมูลในการทำวิจัยมีไหมไม่มีเหรอไม่มีเลยเหรอไปใช้ของ
สืบ อะไรอย่างนี้ ใช่ของ
ที่อื่น
ของคณะอื่น
ส่วนกลาง
เลยเหรอ
เลย
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ซึ่งตรงนี้ถ้าผมฟังนี้เท่ากับว่าในกฎเกณฑ์กฎกติกาหรือว่าเครื่องมือที่จะมาใช้วัด ของสกอเนี่ยบางทีมันก็ต้องปรับนะ
ต้องมีปรับค่ะ
คือถ้าเอกชนก็จะมา convergence มารวมกันเพื่อลดต้นทุน
ใช่ค่ะ
อ๋อมะ
คนที่จะมาวัดมาตรฐานต้องเข้าใจด้วยว่าเขารวมเพื่ออะไร
ครับผม
ค่ะ ใช่ใช่แต่ก็จะมีบางเอกชนเหมือนกันนะคะที่เขาก็จะแยกออกไปจัดสรรของตัวเอง
อืม
แต่อันนั้นนั่นหมายถึงว่าเอกชนนั้นต้องมีงบประมาณที่พอสมควรนะคะ
ครับ
ค่ะ
ครับผมถามทั้งสองคนเลยนะถ้าอาจารย์เป็นอาจารย์ด้วยอาจารย์เฉลิมพรด้วย
ครับ
มองภาพการศึกษาของอุดมศึกษาของรัฐต่อจากนี้เป็นยังไงในแง่ของเอกชนที่คลุกคลีกันมาเปรียบเทียบกับในส่วนของภาครัฐด้วยทิศทางจะเป็นยังไง
ต่อไปของรัฐเนี่ย จะมีการออกนอกระบบเยอะ
อืม
พอออกนอกระบบเยอะขึ้นเนี่ยนั่นหมายถึงว่าเขาจะต้องมีการบริหารจัดการตัวเองเยอะขึ้น
ครับ อืม
ต้องมีการ หา รายได้มาเลี้ยงตัวเองเยอะขึ้นนั่นหมายถึงว่าตลาดแข่งขันในธุรกิจการศึกษาเนี่ย
ครับ อืม
เยอะ
ครับ
พอเยอะปุ๊บเนี่ยมันจะมีเรื่องของคุณภาพตามมาแล้วอย่างบางที่เนี่ยปริญญาโทห้องหนึ่งเป็นร้อย
อืม อืม
เป็นร้อยคน
ครับ
ปริญญาเอกเนี่ยบางที40-50 คน
อืม
ซึ่งมัน ไม่รู้เหมือนกันว่าเวลาสอนอันนั้นเวลา สอนเพื่อที่จะให้ได้ระดมสมองออกมาจากนักศึกษาปริญญาโทปริญญาเอก100 คนโดยเฉพาะเวลาเรียน block course เนี่ย
ครับ
อืม
ไม่รู้เหมือนกันว่าได้อะไรกลับมา
เช่นเดือนเดียวจบเนี่ยนะครับบล็อกคอร์ส
อะไรอย่างเงี้ยค่ะเนี่ยตรงนี้จะเป็นปัญหามากถ้าเอกรัฐบาลของภาครัฐเนี่ยได้มีการออกนอกระบบและมีการแข่งขันกันเพื่อที่จะเน้นปริมาณ
ครับ
อืม
พอเน้นปริมาณและคุณภาพก็มันก็จะ drop ลงไปหรือด้อยลงไปเองโดยปริยาย
ครับ โดยเฉพาะอาจารย์คืออาจารย์ที่สอนงานวิจัยมิได้มีผลงานการวิจัย
อืม
ใช่ถูกถูกใช่ค่ะ
ครับเพราะฉะนั้นก็อันนี้เป็นเรื่องพื้นฐานเลยว่าจะสามารถสอนให้ทำวิจัยได้อย่างไร
ใช
อืม
สอน่ให้ทำวิจัยก็เหมือนขับรถไงฮะสอนให้ขับรถได้แต่ขับรถยังปลอดภัยหรือขับรถเป็น
ค่ะ
พลเมืองที่ดีบนท้องถนนเนี่ยต่างกัน
ใช่ใช่
ครับอาจารย์หมายถึงว่าบางคนอาจจะจบด็อกเตอร์แล้วมาสอนหนังสือแต่งานผลงานทางวิจัยถ้าไม่เยอะ
ครับ
ก็เหมือนความเชี่ยวชาญในการสอนก็จะน้อยลงไป
ครับเพราะว่าแต่ละท่านที่จบป.เอกมาท่านก็แน่นอนจะรู้ในสิ่งเรื่องที่ท่านจะทำแ
ใช่
อืม
ต่ความลึกในเรื่องของระเบียบวิจัยเนี่ยอาจจะต่างกัน
ครับ
ค่ะ
นะฮะเพราะว่าท่านก็ไม่ได้ใช้หมดแต่ละท่านก็ไม่ได้ใช้หมดทุกอย่างนะฮะเพราะฉะนั้นสิ่งที่จะวัดได้ก็คือว่านำสิ่งที่มีทั้งหมดเนี่ยไปประยุกต์ในการตีพิมพ์ผลงานเรื่อยๆหรือไม่
ใช่
อืม
นะฮะถ้าไม่มีแล้วก็สอนก็จะคือตัวเองยังไม่มีอ่ะก็
ค่ะ
ค่อนข้างจะยากที่จะสอนให้เด็กไปมีงานวิจัย
อืม
ใช่ใช่ค่ะ
ครับผมเดี๋ยวเราพักกันสักครู่ครับช่วงหน้ากลับมาไว้ที่ thesis ผมมีคำถามเด็ดอยู่คำถามหนึ่งจะให้ทั้งสองท่านช่วยกันตอบเลยผมจะถามอย่างนี้ครับว่าในระบบการศึกษาไทยถ้าต่อไปนี้ระบบสถาบันของรัฐออกมาอยู่ข้างนอกเนี่ยไอ้ที่บอกว่าเรียนครบจบแน่ไอ้ที่บอกว่าเอาแบรนด์มาวางแล้วขายกันหรือว่าเอามาเป็นระบบที่ทำให้ผลิตคนไม่มีคุณภาพมาเนี่ยมันจะน่ากลัวหรือเปล่าช่วงหน้าครับ
ตอนนี้ธุรกิจที่กำลังเบ่งบานเลยธุรกิจมือปืนรับจ้างทำวิทยานิพนธ์
วิทยานิพนธ์
แม้กระทั่ง thesis แม้กระตั้งแต่ระดับชั้น
ตีโทเอก
ถูกต้องค่ะ
จริงๆ
ยาทางไข่เจียว
วางลงบนเตารอไฟให้ร้อน
แม้สิ่งนั้นจะนิดเดียว ทางไข่เจียว
วางลงบนเตารอไฟให้ร้อน
แม้สิ่งนั้นจะนิดเดียว
ครับกลับมาคุยความจริงผ่านงานวิจัยดีๆกับ วาไรตี้ thesis ครับกับผมพลพฤษเรืองจรัสและรองศาสตราจารย์ดรภัคพลอนุริศครับวันนี้แขกร่วมรายการเราดรเฉลิมพรเย็นเยือกครับผมถามคำถามตรงๆเลยอย่างที่เกริ่นมาเมื่อกี้นี้ ระบบการศึกษาต่อไปเนี่ยมันจะเห็นภาพ สถาบันเอกชนของรัฐออกมาเป็นอยู่นอกระบบ
ค่ะ
เอกชนก็เดินหน้าต่อไป
ค่ะ
วันนี้สังคมถามปริญญาตรีปริญญาโทปริญญาเอกวันนี้คุณภาพขนาดไหนเพราะว่าดูเหมือนว่าหลายคนเอาสถาบันมาทำธุรกิจด้วยซ้ำอาจารย์ต้องสองท่านมองยังไง
ก็อย่างที่เรียนเมื่อสักครู่อะค่ะว่าต่อไปมันก็จะเกิดการเอาแบรนด์มาตั้งก่อน
อืม
เอาแบรนด์มาตั้งก่อนเลยแล้วก็อย่างอื่นก็ค่อยว่ากันตามมา
ครับ
ส่วนเรื่องของคุณภาพการศึกษาเนี่ยทุกสถาบันมันต้องทำอยู่ภายใต้ตัวบ่งชี้ที่ทางสกอ.กำหนดมาอยู่แล้ว
อืม ครับ
กำหนดมาเป็นลายลักษณ์อักษรว่าจะต้องมีบัณฑิตจบไปแล้วจะต้องมีอัตราการได้งานเท่าไหร่
อืม
จะต้องมีจำนวนทรัพยากรเท่าไหร่มีอาจารย์ที่เป็นรสผสดรเท่าไหร่อยู่ในหลักสูตรซึ่งตรงนี้มันเป็นมาตรฐานที่ทุกสถาบันทำได้
ครับ อืม
พอทุกสถาบันทำได้ได้เกณฑ์ปุ๊บอะเท่ากับว่าทุกสถาบันมีคุณภาพการศึกษาเท่ากันแล้ว
อืม
ครับ
ในแต่ละประเด็นค่ะ
ซึ่งจริงๆมันเท่าไหม อาจารย์มันเท่าไหมในฐานะเป็นอาจารย์
จริงๆแล้วเนี่ยฮะอย่างตัวบ่งชี้แต่ละจุดเนี่ยเขาจะนับแค่1คะแนน
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะไม่ทราบความเป็นจริงนะฮะเช่นว่าสมมุติ ว่าดูงานวิจัยนะฮะมอนี้มีทั้งหมด20ชิ้น
อืม
ค่ะ
เขานับแค่1ไง
อืม
อีกมอหนึ่งมีแค่1ชิ้นเขาก็นับแค่ 1
อ่า ก็นับหนึ่งใช่
อืม ครับเพราะฉะนั้นแล้วคือตัวคนที่เป็นอาจารย์ต่อไปนี้งานวิจัยต้องเยอะคำว่างานวิจัยเยอะหมายถึงการไปค้นหาคว้าหาข้อมูล มีมุมมองมีความเห็นเกี่ยวกับงานนั้น
ครับจริงๆงานวิจัยเนี่ยคือผมมองอย่างนี้ครับงานวิจัยจะมีประโยชน์เยอะสำหรับการสอนนักศึกษาหรือโครงการที่มีการสอนวิชาวิจัย
อืม
เช่นปโทที่มีการทำวิทยานิพนธ์หรือสารนิพนธ์
ครับ อืม
ค่ะ
ปริญญาเอกแน่นอนวิทยานิพนธ์นะครับตรงนี้เนี่ยอาจารย์คงต้องทำวิจัยเป็นและต้องมี
ค่ะ
อืม
ผลงานวิชาการ
ครับ
ใช่ใช่
นะครับ อาจารย์อาจจะไม่ได้ตรงสายคือตรงคณะ
อืม
บริหารธุรกิจอาจจะไม่ได้ตรงสายแต่ว่ามีงานวิจัยคืองานในบริษัทนานาชาตินะครับตรงนี้เนี่ย
ค่ะ ค่ะ
เขา ต้องก็มีและทำอยู่สม่ำเสมอ
ครับ
ค่ะ
นะครับตรงนี้ก็อยู่กับกฎระเบียบเช่นกันเช่นว่าบางมหาวิทยาลัยบังคับเลยฮะว่าในปีปีหนึ่งเนี่ยอาจารย์จะต้องทำงานวิจัยเท่าไหร่
อืม
ใช่
บางแห่งก็ไม่ได้บังคับ
ค่ะ
อืม
ครับ
อืมครับ
อันนี้ขอเสริมอาจารย์นิดนึงค่ะ
เชิญครับอาจารย์
ครับ
เรื่องการทำวิจัยแต่ตอนหลังเนี่ยเห็น มีเกณฑ์ออกมาแล้วค่ะเอาจำนวนงานวิจัยเนี่ยมาหารกับจำนวนอาจารย์ในคณะแล้ว
ครับ
อืม
ก็จะคิดเป็นค่าร้อยละออกมาค่ะ
ครับ
ใช่
แต่อย่างไรก็ตามเนี่ย งานวิจัยนั้นๆเนี่ยก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าได้ระบุไปหรือเปล่าว่าเป็นงานวิจัยแบบไหน
ครับ
บางทีก็เป็นงานวิจัยในชั้นเรียนนั่งทำอยู่ในชั้นเรียนก็ได้
อืม ครับ
ครับ
ค่ะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งตอนนี้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของป.ตรีป.โทป.เอกเด็กที่จบมาเนี่ยถ้าวัดตามจำนวนเด็กจบปุ๊บเนี่ยเด็กจบปุ๊บเนี่ยยังไม่รู้ว่าเด็กจบไปมีคุณภาพมากน้อยแค่ไหนเพราะตอนนี้
ครับ
อืม
ธุรกิจที่กำลังเบ่งบานเลยธุรกิจมือปืนรับจ้างทำวิทยานิพ
วิทยานิพนธ์
อืม
นธ์ แม้กระทั่ง thesis แม้กระตั้งแต่ระดับชั้น
ตรีโทเอก
ถูกต้องค่ะ
จริงๆ นะครับ
อันนี้กำลังโตเป็นปัญหามาก
ครับ
อืม
ซึ่งบางทีเราเฮ้ยจบมาถ้าถามว่าทำวิทยานิพนธ์เรื่องอะไรทำดุษฎีนิพนธ์เรื่องอะไรก็จะมี เริ่มคนตอบเริ่มจะคิ้วขมวดเข้าหากันอะไรอย่าง
อืม
ครับ
เงี้ย
ครับ
ซึ่งตรงนี้ก็จะเป็นประเด็นอีกอันหนึ่งถามว่าจ้างทำได้ไหมจ้างทำได้แต่ว่าในส่วนของการวิเคราะห์ข้อมูลอะไรข้อมูลเท่าที่อยู่ในวงการเนี่ยเท่าที่เห็นเนี่ยมีบางที่ค่ะ
อืม
ไม่ ระดับปริญญาเอกนะคะจ้างทำแม้ขนาดให้ทำเขียนบทความเขียน
ครับ อืม
ทำ PowerPoint ค่ะ
ทำคือเรียกว่าทำกันเป็นสัญญาว่าจ้างกันยาวเลยด้วยครับว่ามีการนัดแนะซักซ้อมกันก่อนจะมาเจออาจารย์ที่ปรึกษาด้วยซ้ำไป
ใช่ ใช่ ถูกต้อง
อืม
ประหนึ่งว่าทำเนียนว่าตัวเองทำเองอะไร
ค่ะ
อืม
อย่างเงี้ยนะฮะ
ค่ะ
จริงๆในหลักของการทำวิจัยเนี่ยเราให้เขาช่วยได้
ใช่ถูกต้องค่ะ
ครับ คือช่วยได้เช่นว่าเราจ้างเก็บข้อมูลจ้างวิเคราะห์แต่เราต้องมั่นใจแน่นอนเราเป็นผู้ออกแบบ
ใช่ ค่ะ
ครับ
เครื่องมือวิจัยและเราไปคุมเขาเราได้แล้วเรามีวิธีที่จะเช็คได้ว่าข้อมูลมาจริง
ใช่ ค่ะ ใช่
อืม
นะฮะ
ค่ะใช่ค่ะ
แล้วเราคือเราต้องรู้ทุกกระบวนการแต่การจริงๆการไปว่าจ้างเก็บไม่ได้ผิดครับนะฮะ
ครับ
ค่ะ
แต่ว่าต้องวิเคราะห์เป็น
อืม
และแน่นอนแปลความไปถึงทฤษฎีเนี่ย
ค่ะ
ไม่มีทางครับที่พวกไปรับว่าจ้างตรงนั้นเนี่ยจะเข้าใจ
อืม
นะ
ใช่
ครับ
เพราะพอถึงที่สุดจริงๆนักศึกษาที่เป็นคนจ้างจะต้องเป็นคนขึ้น present ค่ะแล้วจะตายตอนนั้น
ครับ อืม
เยอะถ้าอาจารย์ผู้สอบกรรมการผู้สอบมีความเข้มแข็งทางวิชาการมีความรอบรู้ในเรื่องนั้นจริงๆ
อืม ครับ
เด็กก็จะตายตรงนั้นเยอะ
อืม
แต่ส่วนใหญ่ก็จะช่วยๆกันไปหยวน
ครับผมฟังงี้อาจารย์ทั้งสองคือว่าต่อไปเนี่ยในระบบของการพัฒนาระบบการศึกษาไทยเนี่ย
ๆค่ะ
งานวิจัยบ้านเราต้องเยอะ
ค่ะ
ครับ คือผมขอพูดภาพรวมเลยนะฮะ
ครับ
คือทางปริญญาตรีอย่างเงี้ยนะครับปริญญาตรีอย่างเงี้ยปริญญาตรีเนี่ยส่วนมากคนจะไปที่ยี่ห้อ
อืม
อืมใช่
ถูกไหมฮะคนจะไปที่ยี่ห้อเพราะเขาไม่ได้มีงานวิจัยอะไรมากไม่ได้เป็นข้อบังคับว่าเด็กป.ตรีจะต้องทำวิจัย
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ส่วนมากนะฮะในหลายๆศาสตร์เพราะฉะนั้นก็จะไปที่ยี่ห้อหนึ่งเพราะอะไรครับ เราจริงๆแล้วเคยมีการทำสำรวจนะฮะเด็กก็บางทีเขาทราบนะฮะว่าจริงๆแล้วเนี่ยสอนก็ไม่ได้อะไรมากมายไม่ได้ต่างกับเอกชนหรือบางแห่งอาจารย์สอนไม่ได้เก่งเท่าเอกชนแ
ครับ
ค่ะ
ต่ว่าไปเพราะยี่ห้อเพราะว่าจบแล้วมี มีชุมชนมี community ของเขาอะ
อืม
มี
ครับ
ที่ทำงานนี้ก็จะมีที่เราทราบกันนะ
แบรนด์
อืม
ว่าที่บริษัทแห่งนี้บริษัท
บางที่ต้องจบที่นี่
อ่าใช่
นี้ที่นี่คุมบริษัทนี้คนจบ่ที่นี่คุม
ใช ใช่
อืม
นะฮะเพราะฉะนั้นก็จะเป็นค่านิยมของปริญญาตรีแ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ต่เมื่อมาเป็นปโทปเอกปโทนี่ก็กึ่งๆละปโทก็จะอยู่ที่ว่าเพื่อนรอบข้างส่วนมากไปที่ไหนเพื่อ
อืม อืม
ใช่
นที่ทำงานไปที่ไหนเจ้านายจบที่ไหน
ครับ
ใช่ค่ะ
ข้อแรกเลยครับเจ้านายจบที่ไหน
อืม
ค่ะ
ฉันจะต้องเป็นรุ่นน้องเจ้านาย
ใช
อืม
เจ้านายจบที่นี่ฉันต้องไป
่
อืม
ใช่ใช่
นั้นอันนั้นเป็นตัววัดในกรุงเทพเลยนะฮะจะเป็นอย่างนั้น
ครับ
ค่ะ
แต่ปอเอกนี่จะคนละเรื่อง
อืม
ปอเอกเนี่ยคนส่วนมากไม่เข้าใจยังไปติดที่ยี่ห้อมหาลัย
อืม
ซึ่งปอเอกมิได้จริงๆแล้วคนจะจบเอกค่อนข้างจะเป็นเอกเทศกับยี่ห้อมหาลัย
ค่ะ
อืม
คือถ้าได้มหาลัยที่ชื่อดังก็ดีฮะ
ครับ
ค่ะใช่
แต่จริงๆแล้วมันอยู่ที่อาจารย์
ใช
อืม
นะครับแล้วก็เรื่องนั้นๆแล้วก็ตัวบทความผลงานวิชาการที่เด็กนักศึกษาคนนั้นทำได้เอง
่
อืมคือผลงานวิจัยมันจะเป็นตัวบอก
นะฮะ ตัวบอกครับ
คุณภาพของคนจบในปอเอกเลย
ครับ ครับอย่างผมบอกจบปเอกแล้วถามกันละถ้าเป็นเมืองไทยก็ไม่รู้ไงฮะอ๋อจบปเอกที่ไหนอุ้ยเก่งเนาะแต่ถ้าเป็น คนในวงการกันนะฮะหรือว่าต่างชาติอ๋อเหรอ you มี publication คือมีตีพิมพ์ที่ไหนบ้าง
อ่าใช่
อืม
อาจารย์คนไหนเป็นที่ปรึกษาอาจารย์คนไหนมาสอบ
ใช่
you อ่ะ
อ่า
ใช่ใช่ใช่
อืม
ครับ
ต้อง Public ของต่างประเทศด้วยนะคะเห็นว่าน่าจะได้รับการ
ครับ
ครับ
ยอมรับมากกว่า
อืม
ครับ
ค่ะ
ครับครับอาจารย์ถ้าจะทำวิจัยต่อ
ค่ะ
อยากทำเรื่องอะไรเกี่ยวกับการศึกษา
อยากทำเรื่อง ที่ตั้งใจไว้หลังจากจบเล่มนี้ก็คือจะดูเรื่อง ความที่ จบสถาบันนี้
อืม
เวลาเข้าไปทำงานที่นี่แล้วเนี่ยความยั่งยืนความมีคุณภาพเอาได้ใช้ความรู้จริงๆจากตรงนี้
อืม
เอาไปพัฒนาองค์กรหรือหน่วยงานที่ตัวเองไปทำเนี่ยมากน้อยแค่ไหนเพราะบางที่เนี่ยพอเข้าไปปุ๊บ6
อืม
เดือนออก
อืม
1 ปีออกอันนั้นวัดอะไรอะ
อืม ครับ
ครับ
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ตรงนี้ต้องขออนุญาตใช้ประสบการณ์ส่วนตัวนะครับเพราะว่าเนื่องจากเป็นอาจารย์ก็เวลาเพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่เขาต้องการพนักงานใหม่บุคลากรก็จะโทรมาตลอดนะฮะ
ค่ะ ค่ะ อ่า
ครับ
ก็เขาค่อนข้างพบในปัจจุบันนะฮะว่าเด็กเข้าไปปั๊บอาจจะทำงาน 3-4 เดือนอาจจะเข้าใจ get เร็วนะฮะ
ค่ะค่ะ
อืม
แต่พอสัก 6-7 เดือนไปเนี่ย คนที่เรียนมาได้อาจารย์รุ่นใหม่อะไรอย่างเงี้ยฮะหรือว่าเอกชนบางทีจะทำได้ยาวกว่า
ใช่อ่
อืม
ฮะ
อาจารย์จากประสบการณ์รวมทั้งการทบทวนวรรณกรรมและการพูดคุยเนี่ย
า ค่ะ
ตัวมีตัวบ่งบอกตัวชี้วัดไหมครับจบสถาบันของรัฐเอกชนใครทำงานได้ดีกว่าหรือทำได้เท่ากันหรือไม่แตกต่าง
จริงๆมันมีงานวิจัยไว้นะคะแต่ว่ามันก็จะเป็นที่เห็นเนี่ยก็จะเป็นงานวิจัยที่ติดตามผลบัณฑิตหลังจากจบการศึกษาไปแล้วก็
อืม ครับ
เก็บข้อมูลจากสถานประกอบการที่บัณฑิตเราเข้าไปทำแต่ก็ไม่ได้รับการตอบกลับมาสักเท่าใดนักอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่จริงๆแล้วอยากเข้าไปสัมภาษณ์เองเลยจริงๆก็มีแต่ว่าอยากเข้าไปลึกกว่านั้นนะคะ
อืม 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 ครับ
ครับ
ในหลายๆด้าน
ในมุมของผมมีประเด็นอีกประเด็นหนึ่งฮะซึ่งจริงๆอาจจะไม่ได้เกี่ยวกับเอกชนหรือรัฐด้วยซ้ำไปก็
ค่ะ
ครับ
คือว่าในตลาดแรงงานจริงอะฮะคนที่เขาจะไปทำงานได้ดีเนี่ยไม่ใช่คนที่จะเกียรตินิยมมา
อืม
เกียรตินิยมมาแล้วแบบเก็บตัวไม่เคยคบกับใครอะฮะ
ครับ
ใช่
นะฮะเพราะฉะนั้น ท่านเหล่านี้เนี่ยบางทีอาจจะเข้าใจผิดเขาไม่ได้ ทำกิจกรรม
อืม
ค่ะ
ไม่ได้เป็นประธานชมรมไม่ได้ทำอะไรเลยกิจกรรมอะไรเลยนะเน้นเกรดอย่างเดียว
ค่ะ ค่ะ
อืม
ตรงนี้ฮะอาจจะไม่ได้ประสบความสำเร็จหรือยั่งยืนในที่ทำงาน
จริง
ครับ
นะครับโดยเฉพาะเดี๋ยวจะมี
ค่ะจริง
AEC มีอะไร
อืม
ซึ่งผมเชื่อว่า ตัวมาตรวัดประเมินที่มีกันอยู่เนี่ยอาจจะต้องถูกปรับ
ค่ะ
อืม
เพราะท้ายสุดปั๊บฮะเราบอกคุณภาพคุณภาพในรั้วมหาลัย
อืม
ค่ะ
แต่คนที่เขาออกมาเขาต้องใช้ชีวิตอยู่อีกหลายสิบปีในชีวิต
อืม
ใช่
คนที่บอกว่าคุณภาพคืออะไรคือผู้ว่าจ้างงาน
อื
ใช่
ม
ไม่ใช่คนในวงการศึกษา
ใช่ ใช่ค่ะ
นะครับ
ครับเพราะฉะนั้นต่อไปนี้จะวัดคุณภาพการศึกษาที่
ใช่ค่ะผลลัพธ์สุดท้าย
ครับ
ชัดเจน
ครับ
ต้องไปดูว่าหลังจบ
หลังจบ
เอาไปใช้ทำอะไรคุณประโยชน์อะไร
ถูกต้องครับ
ค่ะ
ได้บ้างหรือเปล่า
ครับ
ค่ะ
ซึ่งตรงนี้ทางอย่างทางออสเตรเลียนะก็เริ่มที่จะมีทำแบบนี้
อืม
ค่ะ
นะครับ
ครับ
เป็นวัดเอาคำ
อืม
ครับ
สุดท้ายเราได้เอาพุทออกมาแล้วค่ะ
ครับ
อืม
ค่ะ
ครับอาจารย์เห็นภาพของ AEC ทำให้ระบบการศึกษาเปลี่ยนยังไงบ้าง
ระบบการศึกษา เปลี่ยนแน่ค่ะเปลี่ยนแน่แต่ว่าเด็กไทยหลายคนเด็กที่เท่าที่เห็นเท่าที่สัมผัสก็รู้แต่ว่ามันจะต้องมีต่างชาติเข้ามา
อืม
ต่างชาติเข้ามาแต่ว่าเขาเตรียมพร้อมแค่ไหนอะไรยังไงเหมือนเขารู้แค่แตะแตะพื้นฐาน
ครับ
อืม
ยังไม่รู้ว่าเฮ้ยเราเข้ามาแล้วยังไงอะ
อืม
แลกเปลี่ยนกันแล้วไงอะแล้วหลังจากนั้นแล้วไงอะมีแรงงานเข้ามามีเงินเข้ามามีนักศึกษาต่างชาติเข้ามา
อืม ครับ
หลังจากนั้นแล้วไงอะยั่งยืนไหมเนี่ย
อืม
ครับ
ค่ะ
ลักษณะการศึกษาของเพื่อนบ้านเนี่ยฮะส่วนมากเขาจะเชิงปฏิบัติด้วยนิดหนึ่งเพราะ
อืม
ค่ะ
ฉะนั้นบ้านเราจะสายสามัญสามัญจริงๆ
ใช่
อืม
และโดยปัจจุบันคือสามัญมากคือเน้นทฤษฎี
ครับ
ขาดการปฏิบัติการ
จริงค่ะ
แต่รอบข้างเนี่ยการศึกษามักจะเอามาจากยุโรปหรืออังกฤษเพราะฉะนั้นก็จะเป็นเชิง
อืม
vocational คือเชิงอาชีวะ
ครับ อืม
ค่ะค่ะ
เชิงวิชาชีพ
ใช่
เพราะฉะนั้นพอเขาเริ่มผันมาเป็นสามัญเขายังเก็บตรงนั้นไว้ไงฮะ
ค่ะ
ในขณะที่เราเนี่ยในส่วนปฏิบัติการเนี่ยเริ่มน้อยลง
อืม
ตรงนี้น่าเป็นห่วง
ค่ะ
ครับก็เรียกว่าต้องเข้าสู่ความเป็นจริงในการปฏิบัติมากขึ้น
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
มากกว่าการยึดบนทฤษฎี
ครับ
ค่ะ
ครับวันนี้ขอบคุณอาจารย์เฉลิมพรนะครับที่ให้ข้อมูลงานวิจัยแล้วก็ได้มองถึงมุมมองของระบบการศึกษาและที่สำคัญคือให้เห็นว่าการศึกษาไม่ว่าจะอยู่ตรงไหนก็ตามสำคัญอยู่ที่ตัวบุคคล
ใช่ค่ะ
ครับผมวันนี้ขอบคุณ
ครับ
ใช่ค่ะขอบพระคุณ
อาจารย์ครับ
ขอบคุณมากครับ
ค่ะขอบพระคุณค่ะ
ครับนี่คือเรื่องราวในแวดวงการศึกษาครับที่หยิบยกงานวิจัยมาอธิบายแล้วคุยกันต่อแล้วทำให้เห็นภาพชัดเจนนะครับว่าความสำคัญของการศึกษานั้นอยู่ที่ตัวเราครับสถาบันเป็นแค่องค์ประกอบเพราะว่าหลังจากจบการศึกษาไปแล้วนั่นคือตัวชี้วัดครับว่าระบบการศึกษาเราดีจริงหรือไม่ผลงานของท่านนั้นเป็นตัววัดที่ดีที่สุดครับวันนี้วาไรตี้ thesis หมดเวลาครับเรา3คนลาไปก่อนขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับสวัสดีครับ
ทั้งผู้บังคับใช้กฎหมายนะครับหรือว่าคนที่เคยใช้กล้องวงจรปิดนะครับหรือประชาชนในกรุงเทพก็ตามเห็นด้วยกับนโยบายนี้แล้วก็เชื่อว่า CCTV จะลดอาชญากรรมได้